สวัสดีค่ะ พบกับช่องของมดอีกแล้วนะคะ วันนี้มดจะมาทำบลูเบอร์รี่ชีสเค้กแบบไม่อบค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้อัพวิดีโอมาตั้งหลายสัปดาห์เลย ช่วงนี้เปิดเทอม ยุ่งยุ่งเรียนหนักมากเลยไม่ค่อยมีเวลาได้ทำวิดีโอเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมก็มีบิสกิตค่ะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ มีน้ำตาลค่ะ มีเจลาตินจะใช้เป็นผงหรือเป็นแผ่นก็ได้นะคะ มีวิปครีม ครีมชีส น้ำตาลไอซิ่ง มีเนย มีมะนาว อัตราส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวมดจะเขียนไว้ข้างล่างคลิปนะคะ แล้วก็วันนี้มดจะพาไปดูการเก็บบลูเบอรี่แบบสดๆกันเลยค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ตักตักตักชุบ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 เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของต้นบลูเบอรี่ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบลูเบอรี่ทั้งหมดที่เราเก็บได้กันนะคะ ใส่ลงไปในหม้อผสมค่ะ มีประมาณ 400 กรัมค่ะ ค่ะ คนๆเรื่อยๆไปแบบนี้นะคะ จนกว่าบลูเบอรี่ของเราจะสุกแล้วก็ มีลักษณะคล้ายๆแยมค่ะ ค่ะ ต่อไปเราใส่น้ำตาลทราย 35 กรัมตามลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ผสมผสมผสมค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ texture ที่พอใจ เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยน้ำเปล่าอีก 100 ml ค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยมะนาวนะคะ ใส่ได้ตามความชอบเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากหน่อย ชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ เสร็จแล้วก็คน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 ค่ะ ตุ๋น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 ไปนะคะ ตุ๋นจนมีลักษณะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะบลูเบอรี่ของเราก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งเอาไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นบิสกิตนะคะ มดจะใส่ลงไปในโถปั่นประมาณ 200 กรัมค่ะ ปั่นให้ละเอียดละเอียดเลยค่ะ แล้วก็จะได้หน้าตาร่วนๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผสมกับเนยละลายกันค่ะ เราก็จะใส่เจ้า บิสกิตละเอียดนะคะ ลงไปใน โถผสมค่ะ แล้วต่อไปก็ตามด้วยเนยละลายที่มดอุ่นไว้แล้วค่ะ อีก 100 กรัม แล้วเราก็ผสมผสมผสมคนๆให้เข้ากันค่ะ พอผสมได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในถาดเค้ก หรือว่าถ้าท่านใดมีถาดพายก็เอาใส่ถาดพายได้ค่ะ เราก็จะใส่เจ้าบิสกิตผสมเนยละลายลงไปในแม่พิมพ์ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยลงไป เสร็จแล้วเราก็ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยกระจายนะคะ แล้วเราก็จะกดกดกดลงไปให้แน่นๆเลยค่ะ ลงไปในแม่พิมพ์ของเรา พอเสร็จแล้ว เราก็จะเอาเจ้าบิสกิตของเรานะคะ ไปพักไว้ในตู้เย็นค่ะ ต่อไปเราจะมาละลายเจลาตินกันนะคะ ใช้ประมาณ 100 กรัมค่ะ ถ้าเป็นแผ่นก็ใช้ประมาณ 4 แผ่นค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วมดก็จะใส่น้ำร้อนตามลงไปอีก 100 ml ค่ะ ทิ้งไว้รอให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาผสมครีมชีสกันนะคะ มดก็จะใส่ครีมชีสลงไปนะคะ 300 กรัม ปั่นปั่นปั่นให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปมดก็จะใส่ น้ำตาลไอซิ่งตามลงไปอีก 100 กรัมนะคะ ต่อไปก็ขั้นตอนเดิมค่ะ ผสมผสมให้เข้ากันดี แล้วก็จะตามด้วยเจ้าวิปครีมอีก 300 กรัมค่ะ พอเสร็จแล้วก็บีบมะนาว แล้วก็ตามด้วยน้ำเจลาตินที่เราผสมเอาไว้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยเสร็จแล้ว ความเปรี้ยวนี่ใส่ได้ตามใจชอบค่ะ ต่อไปเราจะมาประกอบร่างเจ้าชีสเค้กของเรากันเลยค่ะ เทครีมชีสลงไป เสร็จแล้วเราก็จะเคาะเคาะให้เค้กของเรามีหน้าตาที่เรียบเนียนสวยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแช่เจ้าเค้กของเราไว้ในตู้เย็น1คืนค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้นะ ดีตอนเช้าค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ1คืน เมื่อวานที่เราทำบลูเบอร์รี่ชีสเค้กกันไว้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันเลยค่ะ ค่ะก็หมดกันไปแล้วนะคะ กับบลูเบอร์รี่ชีสเค้กของเรากินเร็วมากค่ะ ถ้าชอบมดฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้มดด้วยนะคะ ถ้ามดมีเมนูอาหารหรือขนมอะไรอร่อยๆมาอีก เดี๋ยวมดจะมาแชร์เพื่อนๆพี่ๆกันค่ะสำหรับวันนี้มดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ